Anybody
โอเคเดี๋ยว ตอนนี้ช่องเรากำลังมีใครจอยไหม
Just like a young bed beauty
สวัสดีค่ะ
แล้วไม่ได้ต้องพูดว่า เฮ้ยมอสมึงมาดิ
มา
มอสนัว
อะไร
นัว
chapter 2
ตอนเที่ยวอะไร
น้องอยู่ไหนเนี่ยตอนนี้
สอง
เดี๋ยว ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์
เอ๊ะสิทธิ์อะ
ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ โอ้
มันได้ยินได้เหรอไลฟ์สดอะ
ได้ยิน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  เดี๋ยวไปก่อนนะ
ขอเอาเพลงแบบไม่ติดลิขสิทธิ์เหรอ มันนะวะ มันนะวะ
น้องอยู่ไหนเนี่ยอ๋อ
เอา ไม่เอา เอาเพลงนี้ได้ไหม โอ้
โอ้ลิขสิทธิ์เหมือนกันเลย
หายละ
เดี๋ยวพี่เบาเสียงแล้วกัน
เอาก็ได้อะ ไม่เปิดก็ได้ อุ้ย
ไม่ใช่เดี๋ยวพี่จะเบาเสียงเนาะเปิดไปเลย
ไม่ผมบอกเอาไปแล้วเอาแค่ตัวสองเลยเหรอ
chapter 2เนี่ยเพราะว่าเราเล่น chapter 1เสร็จแล้ว
เดี๋ยวขอเปลี่ยน skin ตัวเองก่อนแต่ยังจะใช้ของไปซีอยู่ไง ที่เฟียสอันศักดิ์สิทธิ์แล้วพี่ตี ผมไม่กล้าใช้ไอ้น่ะ ไอ้ body ที่มันเป็นR2แล้วอะ
เหรอ
เพราะว่าหน้ามันจะยืดเลย
จะยืดเลยอะน้อง
หัวยืดไม่อยากเห็นไหมล่ะเอามาให้เดี๋ยวมาให้ดู
<laughs> น่านะ
หน้ายืดพี่เอามาพี่ลองดูไหมล่ะ
ไม่เป็นไร มันจะยืดเลยเลยน้อง
ใช่ My time is gone Trigger down my spine But you play girl this time Goodbye.
โอ้ภาพชัดมากทุกคนแม่งปรับไป100เลย ดีครับทุกคนนะฮะที่เข้ามาดูใหม่เนาะ
อย่าลองเพลงไปเลยผมเพิ่งรู้ ที่พี่เขาไลฟ์สดตกใจหมดเลย
เอาเดี๋ยวทำไมไลฟ์มันหลุดวะ ไม่หลุดเหรอ
หลุดเหรอไม่หลุดเหรอ
เป็นไงเดี๋ยวขอดูก่อนนะ หลุดหรือเปล่าวะ พี่ว่าแล้วหลุดหรือเปล่าวะ โอเคไม่ได้หลุด พี่ก็คิดว่ามันหลุด
ขอแต่งตัวใหม่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอเปิด เสียงในนี้ เสียงโคตรน่ากลัว
เดี๋ยวมาพี่นึง
ได้
พี่อย่าลืมนะ รับรอง ผีต้องกลัวผมผีต้องกลัวผมเลย แต่วิ่งเข้ามาต้องหัวใจวายตายเลย
ใครที่เข้ามาใหม่ก็เข้ามาได้นะครับไม่มีตรงไหน
ผมไม่เลยนะ
มาจอยได้นะครับ แหลกไหมหน่อยหนึ่งอ่ะมันแหลกไหม ใน stream
จะได้ภารกิจไหม
โอ้โห ไม่น่ากลัวเลย
โอ้หัวคิงกิโดล่าหน้า
ไป chapter 2
ไอ้ เชียร์จากเดนเจอร์
เราไม่มีทางกลัวทั้งสิ้น เพราะเราผ่านมาแล้ว
อยากเปิดเพลงนะแต่ไม่กล้าเปิดละ เพราะเพลงที่ฟังมันเป็นเก่าๆแต่ลิขสิทธิ์แบบรุนแรงแบบ
ใช้รุนแรงมาก
กาเที่ยวตายเลยอ่ะ อย่างเช่นวงควีนเรนโบว์เนี่ยโอ้โห
ไม่ได้พี่ขอฟังเสียง
เรนโบว์น่ะติดคู่ตากับคู่นะ
มันได้หรือเปล่าว่าเสียงใน
โจเจียไม่เท่าไหร่โจเจียเพราะว่า มีแค่มันมีแค่ไม่กี่ องค์กรที่เก็บค่าลิขสิทธิ์
อุ้ย
โอ้
เอาซีมหลุดเฉยเลย
ใจไหลไปเลยนะ
สตรีมหลุดไปนี่
เต็มตกใจสตรีมเลยนะ
สิ เดี๋ยว ทำไมมันเป็นอะไรอ่ะเป็นอะไร ขอดูก่อนนะ โอเคไม่หลุดไหนมัน ถ้าทุกคนแบบเอ้ยทำไมมันหลุดบ่อยนะผมไม่ได้หลุดนะครับมันแค่อะไรนะมันมีปัญหาตรงที่ว่าเป็น เรียกว่า น้อง ไป
ไม่ลอย
สวัสดีครับ คุณป้าเอ้ยคุณป้ามานี่มานี่มานี่
ผมจะขึ้นไปบนเตียง
ได้เราไปเลยไปเลย
ไปนะแล้วลงมานะ
คุณป้าไปแล้วคุณป้าไปแล้วไปเลยไปเลย
ไม่ได้แล้วตอนนี้ป้าตามผมอยู่
<gasps> เบยเบยเบยโอเคมันไปแล้วไปแล้ว
ไปยัง
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ขนมหิน
โอเค
อุ้ยได้ยินเสียง
กุญแจมา
แค่เสียงหนึ่งก็น่ากลัวแล้ว ผมปิดเสียงได้ไหมเนี่ย
คน ต้องปิดเสียงอะไรก็ได้นะปอแต่พี่เปิดเสียงไว้ยังดี
แจ้ง
โอเค
ไอ้
ไอ้ตรงนี้มันอะไรวะไอ้ฝั่งหนึ่งอ่ะ
my favorite
อีกฝั่งหนึ่งคืออะไรวะน้องพี่ก็ถามหน่อย
เดี๋ยวนะ ขอปิดไวรุ่มไปเลย ไอ้นั่นไงไอ้สวนญี่ปุ่นอ่ะ
เอาสวนญี่ปุ่นเหรอ
โอ้
โอ้ ว้าว
ไปไหน
ไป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 
กลับมา
ไปไปน้องอีกฝั่งหนึ่งน้องไปฝั่งหนึ่ง
แจ้งนะขอแกนนมกัน
น้องแก่นทำไมวะ
จะกินไง
สวัสดีคุณป้าอยู่ไหม สวัสดีคุณป้า อยากจู้กับพี่ไหมน้อง อยากจู้กับพี่ไหมน้อง อันนี้มาเร็วมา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  ชุบ สวัสดีคุณป้า
นู่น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 
สวัสดีคุณป้ามานี่มาเร็วๆ น้องมันกลัว
ตามผมมา
น้องมันอะไรนะ มันเรียกว่ามันกลัวหนังสือชั้นหนังสือ ไปไปไป
มันตามมาแล้วมันมาแล้ว
ปึ๊บ โอเคไปละ
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นเข้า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 
ไปละไปละ อะไรเนี่ย
กับวิ่ง
โอ้ยเหี้ยเดี๋ยว เอาน้องเอา อะไร
ถ้าเปิดตรงนี้มันแปลว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเปิดที่ไหนสักที่หนึ่งอะ
อย่าบอกว่า ตรงไหนสักที่หนึ่งใช่ไหม พี่ไม่แน่ใจนะแต่ อันนี้เพิ่งเล่นนะครับมันไม่ใช่แบบผมแบบอะไรอะไรนะ อันนี้ผมเพิ่งเล่นนะครับ
มันเปิดทางไหนวะ
โอ้คุณป้าครับคุณป้าครับคุณป้าครับ คุณป้าครับมานี่มานี่
มาที่อะไรมันมาเอา
ใจ เข้ามาไม่ได้ที่ไอ้เหี้ยบั๊ก บั๊ก ไอ้เหี้ยพี่ขยับไม่ได้ ว้ายขยับไม่ได้แล้วสิ วาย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 
ห้องนี้ไม่มีอะไรแล้ว
น้องอยู่ไหนวะเนี่ย
มันอยู่กับผมมันอยู่กับผม
มันอยู่กับน้องเหรอ มันคงว่าอยู่ในห้องนั่นหรือเปล่า
มันอยู่กับผม
อยู่กับน้องเหรอ
วิ่งละวิ่งละวิ่งมาละโอ้โนมันหนักอ่ะ
เดี๋ยวพี่ไปดูก่อนนะ ตรงนี้ตรงนี้ โอเคไม่มี
มันไม่ไปไหนมันไม่ไปไหนแล้วอ่ะ
อยู่ไหนวะ ตรงนั้น
ที่ไหนอ่ะ
มันเปิดอีกห้องหนึ่งใช่ไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยวิ่งอ๋อเปิดอ๋อพี่ขึ้นมาบนขึ้นมาบน ข้างบนข้างบน
ข้างบนไหน ก็นี่
ข้างบนขึ้นมา
พี่อยู่เนี่ยพี่อยู่บนแล้ว
อยู่บนล่างบนไหนโอ้ย
นี่เนี่ยเห็นไหม
อะไรพี่
นี่
อ๋อ เนี่ย
ไหน
เอา เนี่ย
แต่พี่ไม่เห็น
เนี่ย นี่ นี่ไง
โน่นเหรอ
นี่ไง
โอ้ยพี่ไม่เห็นเว้ยโอ้ยมืดไปหมดเลย โอเคเจอแสงสว่าง อุ้ยเหี้ย
Ran
ก็อยู่
just like you. What is
แอนดีที่สุด อู้ยา จำสแกร์ด้วยนะ
Oh no.
อู้ยา
ไปกันเลย
น้องน้องเดินหน้าไปเลย
มา
มาให้พี่ไปน้องไปเลยไปด้วยกันนะ <gasps> เฮ้ย เฮ้ยตรงนี้ ชืบชืบไปไป
แต่เมียมันอยู่ตลาดตรงนู้นแหละ
ตายแล้ว ไอ้เหี้ยกูตายเลย
โดยพลังอันศักดิ์สิทธิ์ของพี่ซีน
ไอ้เหี้ยตกใจเลย
เขาวงกตปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยน้องอยู่ไหน ไอ้เหี้ยพี่โดนหลอกคนเดียวด้วยนะ
มีเฟรนผมไม่อยากมีนะฮะ
ไอ้เหี้ยพี่โดนหลอกคนเดียวด้วยนะเนี่ย
ผมอยู่กับพี่เนี่ย
โอเค ไป
ไปนะกินขนมแป๊บกินขนมหิวยำ
ไอ้เหี้ยโดนหลอกคนเดียว
เป็นแฟนเหรอฮะ สโนว์บอร์ดเกิดใหม่วะ โอ้ ว่าอะไรน่ะ
โอ้หนีครับรออะไรล่ะ
อะไรกันน่ะ
หนีดิครับรออะไร ทำไมพี่เอ้ยทำไมพี่วิ่งเร็ววะ
เนี่ยฮะ
อ๋อต้องวิ่งหนี ไปฝั่งนึง
จะวิ่งยังไงฮะ
เนี่ยพี่
พี่วิ่งได้ไง
มันวิ่งได้มันวิ่งได้
ผมวิ่งไม่ได้
โอ้โห อุ้ยเหี้ยไป
ไม่ได้
ทำไมพี่วิ่งได้วะ
โอเคผมออกมาละ ออกมาได้ละผมวิ่งผ่านมันมาได้ละ
เอาน้องวิ่งมาไม่ได้แล้วเหรอ
ไม่ต้องวิ่งผมรอพี่ก่อนผมรอพี่ก่อนแล้ว
มันคาเชตเตอร์หรือเปล่าวะเป็นคาเชตเตอร์
พี่มายัง
พี่กำลังมาพี่กำลังมา
พี่เริ่มแต่จากไหนน่ะ
สวัสดีครับผม ไปแล้วครับไปแล้ว อ๋อมันต้องวิ่งตามหลังไงใช่ไหม
ไม่เดินตามหลังอ่ะ ทำไมมันเห็นอยู่
ทำไมพี่โดนอย่างเงี้ยเนี่ย พี่โดนอีกแล้วเนี่ย
ทำไมเหรอ
Google Classroom ทำไมอีเมลเขายังใช้ไม่ได้
ก็น่าสินอะแปลว่าเขาแบบ
ไม่ได้เนี่ยไม่พบชั้นเรียนไม่พบอะไรเลยโอเค
ทำไมพบกับแบบว่า
มันต้องข้ามยังไงอะทุกคน
เนี่ยเขาเปิดไฟล์ไม่ได้เนี่ยเขาเปิดไฟล์ไม่ได้อะ
ไม่ก็ถามก่อนมันมีห้องเรียนอยู่ไหมหรืออะไร
อยู่ คือห้องเรียนมีอยู่แต่ว่ามันมาเปิดไฟล์งาน
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
ดูดิไม่พบชั้นเรียนอ่ะเนี่ยมันเป็นอะไรอ่ะ ถูกละไม่ได้
เป็นว่า ถ้าเปิดเรียนมาเขาไม่มีงานส่งก็ไม่ต้องแปลกใจนะ รู้กันอยู่อะรู้กันอยู่แค่นั้นแหละรู้กันอยู่
น้องเอ้ยพี่ข้ามไม่ได้เว้ย
ไม่พี่ต้องวิ่งแซงหน้ามันไปให้ได้ก่อนอ่ะพี่จะรอแล้วนะ
นั่นแหละพี่แซงหน้ามันแล้วแล้วพี่กระโดดอยู่เนี่ย
พี่แซก
ตัวนะ
มันสแกนพี่ตอนที่พี่ขาดพี่ขาด
ไปแล้ว
ก็สกายเลยนะคะ
แล้วถึงมา
ผ่านละ ไป
เกิดอะไรขึ้นไหมเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นไหมเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นนี่อะไรเนี่ย
ก็เดี๋ยว
นี่คืออะไร
มันมีสองทางแยกอะ
อะไรเนี่ย
เป็นเลยไหม
เรเวน
Butterfly spirit need to walk the border path
เราไปฝั่งนี้ดิ <gasps> แล้วทางนู้นล่ะ
ให้มัน ไม่มั่นใจ
แล้วฝั่งนู้นน่ะ มันมีสองช็อตท่านใช่ไหม โอ้โห น้องไปฝั่งนู้นเดี๋ยวพี่ไปฝั่งนี้ ไอ้เหี้ยน้องเหี้ย
ผมมาฝั่งนี้ก่อนนะ
เดี๋ยวพี่ไปฝั่งนี้ก่อน
Ladies in real she created พื้นที่นี้ไม่ใช่ของจริง พื้นที่ที่เธอสร้างขึ้นมา
อะไร นี่อะไรเนี่ย
ผมเจอวิญญาณผีเสื้อแล้ว
น้องนี่มานี่นี่ มาฝั่งนี้อันนี้คืออะไรวะ
ผมได้มาแล้วพี่ ผมได้มาแล้ว
คามิซู
พี่หาไอ้ที่มันเป็นผีเสื้อเรืองแสงอะพี่
รู้ไหมว่าตอน มอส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 
อะไร
มึงเชื่อไหมตอนนี้วิชาเดียวที่กูทำได้ก็คือคณิตเพิ่มเว้ยซึ่งคณิตเพิ่มกูทำไปเมื่อกี้
I will be someone else from a catching a bill.
คืออะไร
ถ้ามีอะไรเดี๋ยวนะ ฉันจะทำอะไรบางอย่าง ฉันหวังว่าฉันจะสามารถเปลี่ยนแปลงได้ ฉันจะทำ เล่นสปิริตไปแล้วพี่
สปิริตเหรอ
Butterfly spirit อยู่ที่ห้องนั้นนะพี่ ห้องที่พี่ไปอะ
โอเคนี่พี่กำลังไปพี่กำลังไป
โอเค เนี่ยผมได้ผมเอา butterfly มาใส่นี่แล้วอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเสียงกระปู
แล้วพี่ประตูเปิดแล้วพี่
เสียงประตู
ประตูเปิดแล้ว
เรียนมอสเยอะเนี่ย
เขาเล่นเกมผีอยู่
โอ้วันตัวห้าหน้า
น้องไม่ได้ยินเสียงประตู
กลับมาประตูเปิดแล้ว
ผีเสื้อนผีเสื้อน ไป
ขนมไม่นะ
เฮ้ย
เออต่อไปเลยไปเลย ซื้อขนมใหม่นะ
อุ้ย
ซื้อขนมใหม่นะ
เหี้ย
ไปกลับมานะ
แล้วไอเนี่ย โอ
ไปกลับ
้ ไอเนี่ยผมเปิดประตูไอยเดี๋ยว
นี่เปิดไม่ได้
อ๋อ
<gasps> โอ้ โอ้ my god ไปฝั่งไหนดีวะ แต่พี่ได้ยินเสียงอะไร
ผมเปิดประตูอะ
โอ้โหได้ยินเสียงมาเลย
อะไร
อีเป็นเด็กอู้เลยพี่ได้ยินเสียงอู้เลยเป็นเด็กอะ
ไม่อยู่ตรงนู้นเลยเหรอ
เนี่ยน้องมาน้องได้ยินเสียงไหมตรงนี้
ผมปิดเสียงไว้อะ
เนี่ย
โอเค
น้องเปิดเสียงไว้
นะเป็นผีเลย
ได้เสียงไหมน้องเอ้ย
โอเคพี่
โอ้กูได้ยินเสียงเลย นี่น้อง
ลองไปอีกทางหนึ่งก่อน
มันเป็นสีผีเสื้อนี่สีนี้
ได้ใช่
มีกุญแจ ที่ไหนน่ะ
น้องก็อยู่เนี่ยพี่อยู่นี่ อะไรเนี่ย
มาเลย
And the fire you to bring the soup
เขาโกหก จะมา
อะไรวะ โอ้โหโคตรดังเลย ไปแล้ว ไอ้เหี้ยเงียบไปแล้ว
พี่ไปกันเลยพี่ไปกันเลย
โอ้น้องไปก่อนเลยน้องไปก่อนเลย พี่ให้น้องนำ เปิดไม่ได้
ไม่ได้เปิดไม่ได้
โอเคไปฝั่งเดิมไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น เดี๋ยวมันใช้ผีเสื้อป่ะ
ปิดก็ไม่ได้
ไม่ใช่เหรอ
มันใช้ไม่ได้พี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เราต้องไปอีกฝั่งหนึ่งหรือเปล่า
ไม่ได้ หรือว่า open the door ตรงนี้ป่ะดูนะพี่
Open the door
เนี่ย
ไม่ได้
หรือต้องวิ่งมาฝั่งหรือว่าต้องมาฝั่งเนี่ยไม่มากับผมนะ
ได้
อย่าทางยาวสักนึง
ตืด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 โอ้โหอุ้ย
เปิดอำนาจ อำนาจนี่ โอ้อะไรนะ ตู้ตือโซ่ตวน
สโลตัวด้วยนะ
โซ่ตวนเลย ไปดีกว่าไม่ยุ่งผมจะไม่
พี่ไม่อยู่พี่ไม่อยู่เหมือนกันพี่ไม่อยู่เหมือนกัน
มา ได้
ฟังเลยนะผู้ว่าจังหวัดตากยืนยันให้นักเรียนในจังหวัดตากใส่ชุดนักเรียนเรียน ออนไลน์
โอ้ใส่ชุดนักเรียนในออนไลน์เลยเนาะอุ้ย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  อะไร
ผมออกชัดไหม
ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ย
อ๋อตอนนี้ประตูแสงสว่างอยู่เว้ย
ไอ้เหี้ย เมื่อกี้ตกใจเลย ไม่ได้เปิดไม่ได้
นี่ butterfly พี่ใช้ blue butterfly ใส่ตรงนี้นะ พี่ใส่
ไม่ได้
อันนี้ก็ blue butterfly แล้วนะ
นี่ไง เรียบร้อยเรียบร้อย
ไม่ได้
อะไรเนี่ย
อ๋อกำลัง loading please wait กัน please wait
โอ้โหเหี้ยเออตกใจหมดเลย
โอ้ย chapter 2ตอนที่2โอ้โหเริ่มมาไหนนี่ฮะ
พี่ตกใจหมดเลยอ่ะ โอ้โหผีเสื้อ มีตัวมี โอ้เราวิ่งได้แล้ว
เป็นไกด์นะ ให้พี่ทำอะไรอ่ะ
อ๋อให้เราปีนขึ้นไปเหรอ
อะไร มันแบบผจญมันเหมือนแบบผจญภัยละไม่เหมือน horror แล้ว
มันไม่เหมือนเธออะไรเอ้ย ตกใจทุกครั้งทุกคราว
โอ้ ต้น ซากุระ
ซากุระสีแดง
ต้นซากุระ อ๋อนี่ไงผีเสื้อผีเสื้อ
ผีเสื้อผีเสื้อ
เขาได้ยินเสียงเพลงจากของแกเลยผม
ระวังลิขสิทธิ์นะพี่ไม่รับด้วย ผีเสื้อสีทอง
ผมไม่เกี่ยวนะคนไลฟ์คือพี่แต่ว่าคนเปิดคือผมและผมก็ไม่เกี่ยว
นั่นไงน้องพูดแล้วออกมาแล้ว
ให้ตามผีเสื้อออกไป
<laughs> ให้ตามออกไปต้องตามผีเสื้อเหรอ
ก็เขาบอกงั้นอ่ะ ให้เป็นไกด์อ่ะให้ผีเสื้อเป็นไกด์อ่ะ
ผีเสื้อเป็นไกด์ โอ้โหต้นซากุระโคตรใหญ่เลย
หมอคือครูออกมาบอกว่าไอ้นักเรียนจับกลุ่ม กันแล้วก็ทำอะไรนี่แหละ
โอ้ยเดี๋ยวเสียงอะไร
ตัวบักเทียบเลย
โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
ตัวบักเก็บเลยนี่มันวิ่งไปไหนเนี่ย
วิ่งไปไหนแล้ว
นี่ก็เสียทีละเว
เอานี่มันแผ่นยันนี่หว่าแผ่นยัน แล้วก็ แผ่นยันกับนี่สามนี่ส่วนละ
อ่าฮะ
เหมือนแบบขังไอ้ต้นนี้อยู่เหรอ
มันไอ้ ไปทำไป สปิริตสปิริต
เอาน้องไปไหนเนี่ย
เอ้า พี่ตามผีเสื้อมาสิ
ไปดิน้องไปไหน พี่หาไม่เจอ
จงตามผีเสื้อไป ได้สปิริตมาละ
โอ้แปลมาแย่เฮ้ย
นี่ไงมาละ
ไหนอะ น้องอยู่ไหน
เอา
ไม่ใช่ไม่ใช่ผีเสื้ออยู่ไหน
เดินผ่านพี่ไปเนี่ย
ไม่ใช่ผีเสื้อผีเสื้อ
เก็บ butterfly เสร็จแล้วก็มาทางนี้ต่อ
โคตรมืดเลยครับมันแบบมันส่องไฟฉายไม่ได้ด้วย
ผมส่องอยู่มีไฟฉาย พี่ไม่มีจริงอ่ะ
พี่มีแต่มันมืดมากถ้าคนดูเขาไม่เห็นก็จบเลย ถ้า stream หลุดก็ขออภัยด้วยนะครับ อันนี้คือเพิ่งเล่นหมดในเรื่องที่2ครับ โอ
โอ้มานี่ไงเจอแล้ว
my god แผ่นยัน
นี่
ไปเปิดน้องเปิด
อะไรอะ
น้องไป
แผนที่บอกไหมมีแผนที่บอกไหมไม่มี
ไม่มีด้วยนะ น้องไป
พี่อยากไป อ๋อกดวิ่งได้แล้ว
มันกิ้งมันวิ่งได้มันวิ่งได้
แค่ไม่ได้กดชิปวิ่งเลยแต่โอ้โหสีแดงไม่กล้าเลยอะ
โอ้โหแม่งมืดมาก เดี๋ยว
กลับเรามานี่ทำไมกลับ
กลับออกมันมาไม่ได้มันออกไม่ได้แล้วหาทางออกไม่ได้ เดี๋ยวหาทางออกอยู่ไหนทางออกอยู่ไหน
ไม่รู้ข้างในจะมีตัวอะไรก็ไม่รู้
เจอโอเค โอ้
วิ่งตามสัญชาตญาณเราไม่มีไฟฉาย
โอเคเจอทางออกแล้ว นี่น้องพี่เจอทางออกแล้ว นี่ทางนี้ เจอทางที่เราเข้ามา
ที่ไหนน่ะ
นี่มันอะไรเนี่ยนี่กำแพง
เอาพี่นี่ เอา
นี่มันกำแพงนี่หว่า
ข้างหน้าพี่เนี่ยเดี๋ยวผมอยู่ข้างหน้าพี่เนี่ย
ไม่ใช่นี่กำแพง
ก็ในกำแพงสีแดงเนี่ย
กำแพงสีแดง จะบอกว่าบอสนะโอ้โคตรมืดเลยมองไม่เห็นเลยเว้ยทุกคน นี่มันอะไรวะ
โอ้ยหนูข้างหน้า ไม่กล้าเลยเห็นหนูไปอย่างนั้นไม่น่าเลยพี่ตามมา
ไหนวะน้องอะน้องอยู่ไหนวะ
ข้างหลัง ข้างหลัง
อ่ะ
เห็นไหม
เห็น
เห็นตัวไหมตามมาเห็นนั่งฟีดอะนั่งฟีดเนี่ย
ไป
พี่มาดูข้างหน้าดิ
พี่ไม่เห็นพี่ไม่เห็น
วิ่งตรงมาเรื่อยๆวิ่งตรงไป
น้องไม่เห็น
ตรงตามแสงไปอะผมมีไฟฉายอยู่
น้องก็ดู stream พี่ดิ
พี่วิ่งชนกำแพงอยู่อะ เออนั่นแหละวิ่งตรงไปตรงไป ตรงไปเลย
น้องก็ดู stream พี่ดิ
เลย
แม่งพี่ไม่เห็นเลย
ตรงไป ตรงไปเลยลุงบัว โอ้ยพี่หนอเขาวงกตใช่ไหม โอ้ ใช่เปล่าวะ
เฮ้ยโรงเรียน เฮ้ย เฮ้ย
ขอก้มหน้าก่อนละก้มหน้าวิ่งแล้ว
ก้มหน้าละก้มหน้าละ เฮ้ย เฮ้ยไอผู้หญิงเฮี้ยนั่นอีกแล้ว ไอ้มีก็ตัว เฮ้ยเหี้ยมึง
อะไรเหรออะไรเหรอ
ตุก jump scare jump scare
ใครช่วยไหม วิ่งเข้าใส่ได้ไหม พี่วิ่งเข้าใส่ดิ
ไม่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 พี่ไม่เอาพี่ไม่เอา
วิ่งเข้าใส่
เฮ้ย
มองดู
ไอ้เหี้ยน้องเหี้ยไปไหน
เป็นไรเหรอ
อะไร
เอาข้างหลังพี่ไปไหน
อะไรที่เรียกว่าน้องเฮีย
เนี่ยผมข้างหน้าพี่ตลอดเนี่ย
มา
วิทยาศาสตร์
จบแล้วครับทุกคน
ไม่พี่รุดโน
โอ้เรามาตั้งไกล
กดออกละกดออกละพี่เปลี่ยนเกมไม่มิกไม่ไหว
โอเคได้
คือไอ้เฮียมอส
มิมิกไม่ไหวครับ
ไปเล่น Survive the Night ต่อไปเล่น Survive the Night ต่อ
The Flower the Night อ่ะ
รถเล่น map อื่นนะ
คือมอส
27 นาทีต่อมา
อะไร
ครึ่งชั่วโมง
คือเว้ยกู จัดการบัญชี Google กูได้กูเข้าบัญชี อันนี้ได้แล้วนะแต่ว่ารู้ไหมอะไร
ยังใช้บัญชีได้เหรอ
ก็มีคนมาบอกว่าพง
ไปเล่นเกมเดิมนี่แหละ
กูจัดกลุ่มมึงกู ชิบหาย กูนี่ห้าเลยนะ
เดี๋ยว เหรอ
ก็ได้ละ ไปจัดการบัญชีนะ
ทุกคนก็ไม่สนใจเลยครับว่าอันนี้คือแบบ
ต้องแบบ
พวกน้องๆเขาเรียนกันอยู่เนาะ
ยืนยันตัวบัญชีใหม่
อันนี้พวกน้องๆนะออกเป็นพี่ๆนะครับ โอเคน้องพี่เข้ามาแล้วเนี่ย
ทำไมใช้ไม่ได้อะ
ใช้ไม่ได้อ่ะ
พี่เข้ามาเกมนั่นละ
ใช้ไม่ได้
แต่มึงต้องก็บอกแล้วว่ามึงต้องยืนยันตัวใหม่
ยืนยันตัวใหม่เหรอ ยืนยันตัวใหม่ตรงไหนวะ
มึง จัดการบัญชีแล้วมึงก็เป็นแบบลงเข้าแล้วมึงก็ลงชื่อใช้บัญชีนั้นนั่นแหละ เสร็จแล้วมันก็ได้อ่ะ
เดี๋ยวปิดไลฟ์ก่อนนะฮะแป๊บนึง